ผู้หญิงที่ถูกสามีนอกใจโยนเปลือกกล้วยลงไปข้างหน้าหญิงตั้งครรภ์ตั้งใจจะให้หญิงตั้งครรภ์แท้งลูกแต่โชคดีที่แม่สามีพบเห็นทันเวลารีบเตะเปลือกกล้วยออกไปแต่ตัวเองกลับล้มลงเพราะไม่มั่นคงทำให้ขาแตกใครจะรู้ว่าสามีไม่เพียงแต่ไม่ตำหนิลูกนอกสมรสยังบอกว่าผู้หญิงงี่เง่าลูกสะใภ้ที่ตั้งครรภ์ก้มลงไปดูสถานการณ์เห็นสีหน้าของแม่สามีที่เจ็บปวดซีดเซียวให้สามีช่วยโทรเรียกหน่วยกู้ภัยแต่พ่อสามีกลับคิดว่าเธอแสดงลูกชายยังให้เธอลุกขึ้นไปทำอาหารอย่างเร่งด่วนพูดจบทั้งสามพ่อลูกก็เดินออกไปอย่างสบายๆลูกสะใภ้ใช้กำลังทั้งหมดช่วยแม่สามีลุกขึ้นจากนั้นพาแม่สามีไปโรงพยาบาลหลังการตรวจพบว่าแม่สามีมีอาการกระดูกแตกละเอียดที่ข้อเท้าต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในขณะนั้นพ่อและลูกชายมาที่โรงพยาบาลนี่มันมาที่โรงพยาบาลจริงๆนะ แค่ข้อเท้าแพลงเองไม่ใช่เหรอจะอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอทิ้งกองงานบ้านไว้ไม่สนใจ ไม่มีใครทำอาหารไม่มีใครซักผ้าบ้านรกมาก รีบลุกขึ้นกลับบ้านไปลูกสะใภ้บอกอาการของแม่สามีสามีเริ่มบ่นอีกครั้งแค่เหยียบเปลือกกล้วยเองไม่ใช่เหรอถึงกับต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเลยเหรอแม่ดูเสื้อผ้าฉันสิยับจนไม่มีใครซัก เพื่อนร่วมงานที่ทำงานต่างหัวเราะฉันหลิวเหิงไม่มีจิตสำนึกเลยเหรอแม่ก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วยังให้เขากลับบ้านไปเก็บเกี่ยวข้าวอีกเขาไม่ทำงานก็ให้เธอทำงานสิเสี่ยวอวิฉันเห็นเธอท้องโตนะฉันจะไม่ถือสากับเธอเธอก็อย่ามาก่อเรื่องวุ่นวายที่นี่นะใช่แล้วการทำงานบ้านมันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงอยู่แล้วแม่เธอก็พูดแบบนี้จริงๆเหรออยู่กับพ่อมาหลายสิบปีแล้วเรื่องอะไรที่ผ่านไปไม่ได้อายุขนาดนี้แล้วยังทำตัวงี่เง่าอยู่ ลีหลงเหยาออกไปจากที่นี่เลยฉันตาบอดจริงๆฉันถึงได้ชอบคุณพอแล้วแล้วรีบลุกขึ้นไปบ้านได้แล้วก็แค่เรื่องเล็กน้อยนอนโรงพยาบาลที่นี่เปลืองเงินจัง ลูกสะใภ้ปกป้องแม่สามีสนับสนุนให้เธอหย่ากับพ่อสามีที่ไร้ความรู้สึกแต่แม่สามีเลือกที่จะอดทนเพื่อดูแลลูกสะใภ้เลือกที่จะทนเงียบแต่เมื่อเธอกลับถึงบ้านโดยลากขาที่บาดเจ็บสามีกลับแนะนำเธอให้กับนักศึกษาว่าเธอเป็นแม่บ้านในบ้านผู้หญิงพูดด้วยความโกรธเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองแต่สามีกลับบอกว่าเธอพูดไร้สาระตัวเองเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มีเกียรติจะไปชอบคนแขนใหญ่โตได้ยังไงและผู้หญิงชาวนาที่ขาใหญ่สำหรับฉันคือแขนขาใหญ่โต ตอนนั้นนะก็เพิ่งแขนขาใหญ่โตของฉันนี่แหละทำงานที่ไซต์ก่อสร้างแบกปูนเพื่อส่งเสียให้เรียน พูดจาไร้สาระหุบปากซักเผชิญหน้ากับความไร้ความปราณีของสามีผู้หญิงขอหย่าทันทีแต่สามีกลับคิดว่าเขาเลิกแล้วตัวเองก็ได้แต่ไปเก็บขยะตามถนนนักศึกษาแนะนำให้ภรรยาของอาจารย์ใจเย็นลงลูกนอกสมรสกลับบอกว่าเธอเป็นแม่บ้านในบ้านไม่ใช่เจ้าของบ้านสามีก็ให้เธอรีบกลับไปที่ห้องอย่าทำให้เสียหน้านะที่นี่ผู้หญิงพูดออกมาด้วยความโกรธสามีได้ทำเรื่องนี้เมื่อสิบกว่าปีก่อนปัจจุบันยังพาลูกนอกสมรสกลับบ้านลูกนอกสมรสไม่พอใจเปิดปากด่าคนสามีกลัวเสียหน้าในหน้าของนักศึกษาให้ภรรยารีบไปถูกผู้หญิงตบอย่างแรงรีบเข้าไปข้างในซัก คุณมีอะไรจะพูดอีกไหม ฉันทำงานหนักเพื่อส่งเสียให้คุณเรียนคุณไม่รู้สึกขอบคุณก็ช่างเถอะคุณยังนอกใจอีกคุณทำเรื่องแบบนี้ออกมาได้ยังไงคุณยังพามาที่บ้านอีกด้วยคุณกล้าตีฉันเหรอ ป้าคุณบ้าไปแล้วหรือ คุณกล้าตีพ่อเหรอ พ่อเลี้ยงคุณมาหลายปีแล้ว คุณรู้สึกไม่ดีอะไรกับผมหรือ จางกุ้ยฮวา คุณคิดว่าตัวเองเป็นอะไร ถ้าไม่มีฉัน คุณยังอยู่ที่ชนบทเลี้ยงหมูจนตายอยู่หรือ ฉันบอกคุณนะ คุณควรหยุดได้แล้ว คุณแต่งงานกับฉันทั้งชีวิตนี้ นั่น นั่นคือโชคดีของคุณ พ่อ คำพูดของท่านไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ใช่แม่ทำงานส่งคุณเรียน คุณอาจจะยังอยู่ในหุบเขา ตัดหญ้าให้หมูอยู่ ปีเหล่านี้ ถ้าไม่ใช่แม่ดูแลบ้านนี้ ทำเป็นแม่บ้านฟรีให้คุณ คุณสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ทีละขั้น ศาสตราจารย์เหรอ อ่า ก่อนหน้านี้ คุณยังสอนเราว่า การเป็นคนแบบนี้ ไม่สามารถในรักคุณได้ ทำไม ทำไมคุณถึงลืมไปก่อน ฉัน ใช่แล้วศาสตราจารย์แบบนี้ ไม่ใช่เฉินซื่อเหมยในยุคนี้เหรอ ทิ้งภรรยาในยามยากใช่ไหม เธอก็พูดถูกนะ ฉันเป็นขยะ แต่เขาน่าเป็นถังขยะ คุณนั่นแหละคือถังขยะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ ตอนนั้นคุณชอบพี่สาวในมหาวิทยาลัยของคุณ แต่บ้านคุณล่ะ ทั้งจนทั้งขี้เหนียว คนอื่นจะมองคุณได้ยังไง ถึงแม้ตอนนี้คุณจะมีความสามารถบ้าง คุณก็เหมือนกัน ขี้หมามันวาวแต่ข้างในเน่า ในใจคุณนะ ทั้งสกปรกและเหม็น เด็กๆ พวกคุณอย่าไปเรียนรู้จากป้าเลยนะ ไม่อย่างนั้นก็จะกระโดดลงไปในถังขยะ ไม่อย่างนั้นในอนาคต สถานการณ์ของป้าวันนี้ ก็คืออนาคตของพวกคุณ ไม่คิดว่าอาจารย์หลี่ที่แท้เป็นคนแบบนี้ในชีวิตส่วนตัว ได้ยินมานานแล้วว่าเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมไม่ดี ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ได้ยินมาว่าหลายๆรุ่นพี่ ให้คะแนนเขาไม่ค่อยดี ทิ้งภรรยาในยามยากแล้วยังนอกใจ จะเป็นคนดีอะไรได้ พวกคุณอย่าพูดมั่วนะ ระวังจะทำวิทยานิพนธ์ไม่ผ่าน อีกอย่าง ผู้ชายมีสักกี่คนที่ไม่ได้นอกใจ ผู้ชายที่ยอดเยี่ยมอย่างพ่อฉัน จะให้ต้องติดอยู่กับผู้หญิงในหมู่บ้านนี้ไปตลอดชีวิตได้ยังไง ลี่ติงติง อย่าลืมนะ เธอก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน เธอทำให้ผู้หญิงอย่างเรามีเกียรติจริงๆ ช่างเถอะ อย่าพูดเลยเรามาเลิกกันเถอะ ทรัพย์สินทั้งหมดของเธอต้องแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่ง จางกุ้ยฮวา ที่แท้เธอคิดแบบนี้ ฉันบอกเธอแล้วนะ ฉันไม่มีเงิน ถ้าจะเลิกก็เลิกไปเถอะ เธออย่าหวังว่าจะได้แม้แต่สตางค์เดียว พูดไปพูดมา ป้าเธอทำเพื่อเงินจริงๆ เธอแค่อยากได้เงิน ไม่แปลกใจเลยที่พ่อฉันไม่ชอบเธอ ผู้หญิงแบบเธอที่เห็นแก่เงิน ผู้หญิงแบบนี้ใครจะชอบ ไม่เหมือนแม่ฉัน ทั้งอ่อนโยนและสวย พวกเขาคือความรักที่แท้จริง ผู้หญิงที่ไม่มีใครรักเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี รู้ไหมเธอ แม่เธอไม่ตายไปแล้วเหรอ ตอนที่แม่เธอตาย เขาไปเยี่ยมพวกเธอไหม เขาเคยให้สิ่งใดกับพวกเธอไหม ถ้ารักแม่เธอจริงๆ จะให้เธอเป็นลูกนอกสมรสตลอดชีวิตเหรอ หลอกเราเถอะ อย่าหลอกตัวเองด้วย ลูกนอกสมรสจะเป็นอะไรไป พ่อให้บ้านกับแม่ฉัน หนึ่งหลัง ศาสตราจารย์หลี่กับภรรยาล่ะขี้เหนียว แต่กับผู้หญิงเลวกลับใจดี ไม่ได้ดูให้ลูกสาวของผู้หญิงเลวย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว นี่มันชัดเจนว่าเป็นการน่ารังเกียจของแม่สามี ติงติงอย่าพูดเลย สิ่งที่ฉันพูดมันเป็นความจริงอยู่แล้ว อีกอย่างน้องสะใภ้เธอก็อย่าเชื่อมั่นมากเกินไป ระวังพี่ชายฉัน ไม่ต้องการเธอแล้ว พูดถึงพี่ชายเธอมากเกินไป เหมือนเป็นที่ต้องการมาก ลีติงติง เธอยังอายุน้อยอยู่ กล้าหน้าไม่อายขนาดนี้ คาดว่าแม่เธอก็เป็นแบบเดียวกับเธอ เธอพูดถึงใครที่หน้าไม่อายกัน ทำไม พ่อและพี่ชายรักฉัน เธอไม่พอใจแล้วเหรอ ท้องปวดมากเลย เซียวอวี เซียวอวี ลูกสะใภ้ตื่นขึ้นที่โรงพยาบาล บอกสามีเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากให้เธอปกป้องแม่ ใครจะรู้ว่าลูกชายกลับบอกว่าพ่อเป็นศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยแล้ว ไม่ไล่แม่กลับไปที่ชนบท ก็ได้ทำดีที่สุดแล้ว ให้เธอหยุดตามไปยุ่ง เห็นสามีกับพ่อสามีเป็นคนแบบเดียวกัน ผู้หญิงตัดสินใจที่จะหยุดขาดทุนทันที รอให้กลับถึงบ้าน ก็เห็นครอบครัวนั่งอยู่ที่นั่น ออกคำสั่งกับแม่สามี พวกคุณไม่มีมือกันเหรอ คุณสงสารเธอ งั้นคุณไปทำสิ เฉินอยู่คุณทำความเข้าใจให้ชัดเจน นี่คือบ้านของตระกูลหลี่ ไม่มีสิทธิ์ให้คุณพูด คุณกับป้าก็เป็นคนนอก ล้วนเป็นชีวิตของคนที่ต้องรับใช้ ลูกสะใภ้ ฉันขอแนะนำให้คุณใช้เวลาช่วงตั้งครรภ์ให้ดีเถอะ ถึงตอนนั้นคุณไม่อยากทำก็ต้องทำ ลูกสะใภ้ถามแม่สามีว่าทำไมต้องยอมจำนน แม่สามีบอกแผนการของเธอ เขาต้องการหาหลักฐานว่าสามีมีชู้ ให้เขาออกจากบ้านโดยไม่เหลืออะไร ลูกสะใภ้ก็พูดออกมาว่าอยากจะ ลูกชายอย่าร้าง พวกเราทั้งหมดเป็นผู้หญิง คุณตัดสินใจอะไร แม่ก็สนับสนุนคุณ ก็แค่เรื่องเล็กน้อย ต่อไปเราสองคนแม่ลูกสะใภ้จะอยู่ด้วยกัน อืม จะหั่นแคนตาลูปยังไง นานขนาดนี้เลยเหรอ ป้าคุณเป็นเต่าหรือไง ชักช้าเกินไปแล้ว มาแล้ว ไม่ใช่ให้คุณ ปอกเปลือกแล้วเหรอ ทำไมข้างบนยังมีเปลือกอยู่ คุณมีอาหารกินก็ดีแล้ว คุณอย่าทำตัวเกินเลย พ่อฉันตามใจฉัน อย่าพูดให้ป้าปอกเปลือกเลย คือให้เธอคุกเข่าที่พื้นแล้วป้อนฉันกิน นั่นต้องดูอารมณ์ของฉันด้วย เฉินอวี ไม่ใช่แค่ให้แม่ปอกเปลือกเหรอ ทำไมหลังจากคุณตั้งครรภ์งานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เซียวอวี พ่อ ได้ยินมาว่า คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว ยังต้องจัดประชุมวิชาการด้วย ตอนนี้ไม่สามารถมีข่าวลือที่ไม่ดีนัก คุณอยากจะพูดอะไร เสี่ยวอวีหมายถึงว่า บ้านที่คุณซื้อให้แม่ติ้งติ้งเหรอ ไม่เหมาะสม เป็นทรัพย์สินหลังแต่งงานของเรา ต้องเอากลับมา นั่นคือบ้านของฉัน คุณอย่าหวังเลย ฉันคิดถึงพ่อจริงๆนะ วันนั้นนักเรียนทุกคนรู้กันดี หลี่ติ้งติ้งเป็นลูกนอกสมรส พวกเขานำเรื่องนี้มาพูด แล้วตำแหน่งของคุณยังจะได้คะแนนไหมอ่ะก็คืออย่างนั้นแหละ เสี่ยวอวีกำลังจะคลอดแล้ว นี่คือหลานชายแท้ๆของตระกูลหลี่ ต้องมีการรับประกันบ้างนะ พ่อ คุณคงไม่จริงจังหรอกนะ ฟังพวกเธอเถอะ บ้านหลังนี้เป็นของตระกูลหลี่อยู่แล้ว พอดีให้เด็กเป็นของขวัญต้อนรับเลย ติ้งติ้ง ต่อไปก็อยู่กับเรานะ นี่คือบ้านของคุณ บ้านเก่าหลังนั้นจะเอาไหม อะไรก็ได้ แต่ก็โอเคแล้วแล้ว ตกลงตามนี้ พรุ่งนี้ไปทำเอกสารให้เรียบร้อย เซียวอวี หยวนเฮงไม่รู้ใช่ไหม ท่านสบายใจได้ เขานอนเหมือนหมูเลย นี่คือคอมพิวเตอร์ที่หลี่ไอ้หมินใช้ แม่อ่านไม่ออก คุณรีบดูข้างในมีอะไรบ้าง แม่คอมพิวเตอร์นี้ กลับไม่มีแม้แต่รหัสผ่าน ดูเหมือนพ่อคิดว่าคุณอ่านไม่ออก ดังนั้นจึงไม่มีการระวังคุณเลย รีบดูเถอะ ฉันแต่งงานกับเขามาหลายสิบปีแล้ว ฉันไม่คิดเลยจริงๆ เขาสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ เรื่องที่ไร้ยางอาย แม่ เมื่อมีสิ่งเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ทำให้พ่อถูกไล่ออกจากบ้าน โดยไม่ให้ทรัพย์สินใดๆ เขาน่าจะต้องติดคุก ผู้ชายแก่คนนี้ ไม่สามารถให้เขาทำร้ายคนอื่นได้อีก ใครอยู่ในห้องทำงาน แย่แล้ว ลีไอหมินตื่นแล้ว ฉันได้ส่งข้อมูลไปที่แฟลชไดรฟ์นี้ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว จะทำยังไงดี เธอรีบหน่อย